สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องโอสาวอุบลคนบ้านๆจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในช่วงเช้าของวันที่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเพื่อนพี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มื้อนี้มากับแม่เด้อจ้ะ อันนี้รถเพิ่นมาหาเห็ดจ้ะพี่น้อง จอดรถไว้ห่มไผ่จ้ะ มากับแม่ยายเราไปพุ่นแล้วจ้ะพี่น้องพุ่น เห็นตะลังไวๆ ก็มาไม้เก่าไม้เดิมจ้ะผู้บ้านหอยเวอร์คือเก่าจ้ะพี่น้อง มาหาเห็ดอยู่นำผู้บ้านเจ้าของนี่ละจ้า จังใดกะรอลุ้นรอชมนำกันเด้อจ้าว่าโอ้สิมานเห็ดหยังเนาะจ้ะมื้อนี้ ไปรับชมนำกันเลยจ้า แม่นอีหยังบานขาวๆเผอเวอร์อยู่นี่จ้ะพี่น้อง เบ้ย คืออยู่ดอกเดียวโคโล คือมีดอกเดียวแนวนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งเห็ดปวกก็กินแมงก็กินจ้ะพี่น้องพุ่น แซ่บคัก ดอกแรกจ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มอตะพอน้ำเพิ่นไข่หนึ่ง ขาตั้งกล่องก็ลืมเอามาจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้องไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้า เห็ดเพาะฝ้ายจ้ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆยายแล้วเอาเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง
เอาเลย ดอกใหญ่
อืมดอกอ่อนๆพร้อม
ๆอืม
อีกสองดอกจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดเพาะฝ้ายนี่หายากแน่เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นใย กลมกลืนไปนำกันกับพื้นดินเลยจ้ะพี่น้อง อ่อนอยู่ได้นี่ ดอกใหญ่งามดีเนาะแม่เนาะ ดอกใหญ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ละอีกดอกหนึ่ง เอ้า ดอกนี้บ้านโพ อุ้ยดอกอ่อนงามนี่จ้ะพี่น้องดอกใหญ่พร้อม ล้างออกนี่ขาวจั๊วเลยเด้จ้ะนี่เห็ดเพาะฝ้าย ยายพออีกแล้วพี่น้อง มานอีกแล้ว
นั่น
บุ้ยมองนี้
นี่ นี่แม่นเบิดเลย นี่ เกี่ยวไปเลย
มานอีกแล้วยาย
นี่แม่นเบิดเลย
เอาเก็บบัดนี้
เห็ดไฟเห็ดเพาะฝ้ายกับเห็ดเพาะคือกัน เอาคือกัน
ดอกอ่อนได้นี่แม่ นี่ ดอกยังอ่อนอยู่เลย อุ้ยคือดอกใหญ่
มันถือหากไม้มันบ่อยากขึ้นเลย
คือดอกใหญ่แท้ ยายเก็บมอนขนาดเลยให้เก็บน้ำเนี่ย อืมอ่ะ โหดโผอีหลี <laughs> โหดเก็บเอาเก็บเอา
เคลียร์ไปพุ่นมั้ย
อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง ดอกอ่อนๆอ่ะ
จุ่มเดียว
กองอยู่เลยพี่น้อง เห็ดเพาะฝ้าย
ยังอ่อนอยู่ต้น
มีแต่ดอกอ่อนๆด้วยจ้ะมองนี้ เพราะว่าเพิ่นอ่อนนะแม่เนาะบายเบิ่งทางนอกบ่แข็ง เพิ่นยังบ่แข็ง เอ้ย ให้ถ่ายรูปเนี่ย นิ่งๆแน่ อยู่ในมือนั่นแหละ ถ่ายรูป ไผนอโทรมาบัดเทื่อนี้ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดพอหนังจ้ะพี่น้อง
เห็นแล้วเด้อเห็นแล้ว
เห็นแล้วยาย พากันจองเฮ็ด พากันเห็นแล้วเห็นแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ เห็ดเพาะหนัง อ่อนเด้อจ้ะนี่ เห็ดเพาะหนังอ่อนกับเห็ดเพาะหนังเฒ่า เห็ดเพาะฝ้ายจ้ะพี่น้อง
หรือว่ามีเขาก็มาที่นี่เด้อถ้าเห็นว่าเฮ็ดพอขายที่นี่
อืม เห็ดเพาะฝ้าย เห็ดเพาะฝ้ายขี้ดินหลายจ้ะ ดินเกาะ เห็ดเผาะฝ้ายจ้ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆจ้า เห็ดเพาะฝ้ายม่วนอ่อนเพิ่นสิอยู่ในดินจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่ทันโผล่ เห็ดกอจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง แต่ว่าน่าสิเอาบ่ได้แล้วจ้ะ เพิ่น เพิ่นพลอยแห้ง กำลังเริ่มออกจ้ะพี่น้อง อุ้ยยุง ยุงก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง ฟ้าครึ้มมา อุ๊ย ถือกดอกเพิ่นซ้ำ โอ้ย ดอกอ่อนๆ มุนเบิดจ้ะพี่น้อง เอ้า โอ้ย ถมไว้ได้บ่นี่ ดอกน้อยโพด เอ้า โอ้ ดอกนี้ อุ้ย หรือว่าเถาแล้ว กำลังสิว่าดอกนี้เถาแล้ว ยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดเพาะฝ้าย หอยผู้ใดผู้คนมาเขี่ย เอ้า เอ้า เห็ดอยู่ไสล่ะ เขี่ยแล้วก็บ่เห็นเห็ดจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวขึมเดี๋ยวแดดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ฝนหย่อยเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ขึม นี่ก็แม่นเด้อจ้ะนี่ แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เบิ่งจ้าพี่ ขนาดแดดยุงยังกัดอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ขาดเลยจ้ะ ขาดเครื่องเลย นี่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ขาดเครื่อง ถอดถุงมือแล้วจ้ะพี่น้อง หน่อยๆบ่นี่ โอ้ยหน่อยๆเอาไว้ก่อน อุ้ยเพิ่นอ่อนแห้งจ้ะ ส่วนเพิ่นว่าหันแตกเลย เกิดอยู่น้ำเลินหินเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเพาะฝ้าย ถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่บ่เห็นเพิ่นเด้อจ้ะนี่ อยู่น้ำพลานหิน นู่น น้ำเลือนหินแห่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้ถือกินละ ถือกินเรียบร้อย เมื่อกี้ลืมใส่ถุงมือจ้ะพี่น้อง ปาดพี่น้องมองนี้เป็นกองเลยจ้ะ อุ้ยพูนะ พี่จ้ะพี่ ย้ายมาเลย พี่อีกจ้ะพี่น้องพี่ เมียนเบิดเลยนี่ พี่ ย้ายไปพุ่น เอา พี่พี่ก็มี อุ้ย บื้ยข้างหลังนี่ก็เมียนจ้ะพี่น้องพี่ พี่ เมียนเบิดเลยมาเก็บกันเลยจ้า เอ้ย มาแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเพาะฝ้าย เบิ่งกองนี่จ้ะพี่น้องนี่กองเดียว โอ้ยดอกนี้เพิ่นถืออีหยังบุนี่จ้ะเพิ่นแตก ก็เลยเน่าถิ่มซ้ำดอกนั้น เอาทางนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลืม เดี๋ยวสิลืมเอาจ้ะ อุ้ย แม่นเบิดเลย กำลังดันดินขึ้นมาจ้ะพี่น้อง พี่ เบิดแล้วบ่ นี่จ้ะพี่น้อง กองนี้ก็บ่ใช่ย่อยคือกันจ้ะ ดอกนี้ถือแมงบงกือกินละจ้ะพี่น้อง เขาเจาะกินข้างในเรียบร้อย คันเพิ่นหลายเพิ่นก็สิกองเป็นขาวๆอยู่จั่งซี้ละจ้ะพี่น้องเห็ดเพาะฝ้าย นี่จ้ะ มองเดียวจ้ะพี่น้อง มีอีกบ่ หมานขนาดเลยจ้ะวางนี่ มองเดียวจ้ะพี่น้อง ได้กองเลย ตะเว้นคอยแล้วจ้ะพี่น้องบายมาแล้วจ้ะบัดนี้ สิเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันเลยจ้ะ นี่ของยายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเพาะหนังกับเฮ็ดเพาะฝ้าย อันนี้ของโอจ้ะได้ดอก เฮ็ดปวกดอกหนึ่งแต่มื้อเช้านี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเพาะจ้ะ อันนี้ผักติ๋วจ้ะพี่น้อง เก็บผักติ๋วไว้แกงเห็ด นี่ละจ้ายอดได้ยอดมันมื้อนี้ เล็มๆเอา เฮ็ดอันนี้คือสิบ่ได้เอาดอกจ้ะพี่น้องได้น้อยเดียว เฮ็ดผึ่งอยู่ค่ะ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีจ้า เฮ็ดยาย